น้ำตาฉันหลั่งให้กับตัวเอง เมื่อใจโดนข่มเหงเสียจนบอบช้ำสุดทน ถูกเขาย่ำยีทำร้ายใจจนปีปน ทั้งที่ในดวงกมล ล้าวลานเหลือเกินทำใจ ต้องแอบร้องไห้ระบายความทุกข์ ไม่มีแล้วความสุข สักครั้งหนึ่งในหัวใจ แล้วจะต้องทน ฝืนทนอีกนานแค่ไหน จนฝ่าหลุดพ้นเปลวไฟ ที่เผาใจเราทุกวัน มองหาไม่เห็นหนทางหลีกหนี จากเดือนแรมเป็นปี ไม่มีเลยสิ่งที่ฝัน วิมานเลิศหรู กลับเป็นนรกภัยพัน ชีวิตจึงต้องโศกสัน กับวันเวลาผ่านไป เก็บซ่อนความช้ำกำกืนน้ำตา อยากย้อนวันเวลา ชาตินี้จะไม่รักใคร กรวดน้ำคว่ำขัน สาปแล้วผู้ชายหลายใจ เจ็บแผลยังพอทนได้ แต่ใจเจ็บเกินเยียวยา